อันนี้ทำไมถึงเรียกว่าเบ็ดฮิบิกิครับผม
ซาบิกิครับซาบิกิ
ซาบิกิ
มันเป็นชื่อของญี่ปุ่นครับมันก็อ่านสิตัวหนังสือมันก็มาจากญี่ปุ่นมันก็อ่านเนี่ยเห็นไหมซาบิกิ
สะโอ้โหมันอ่านแล้วมึงจะเก่งเกินไปแล้วนะอันนี้คือเอ็นแบบพิเศษเลยบอ
ไม่เอ็นธรรมดา
ถึงสิเอ็นธรรมดาแต่ว่าก็เอาไว้ตกปลาน้อย
ใช่
อ้าวถูก กูเก่งว่ะ
เฮ้ยมึงเก่งว่ะ
อุ้ยกูคือเก่งเนี่ย
เฮ้ยมึงเก่งนะเนี่ย มึงเก่งจริงๆเลยเนี่ย
โอ้ยกูคิดว่าไอ้แม่นเลย อันนู้นอันนี้ขอความรู้ไปยังเขาคือต้องกระตุกว่ะ
เราจะทำให้มันพลิ้วอยู่ในน้ำ
เขาจะคิดว่าเป็นเงี้ยเป็นแพงต้อนไปกัน
แมนแมนแมน
เฮ้ย
ไม่ใช่เฮ้ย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 ไปไปสัตว์ไม่โดนอะไรเลย
เฮ้ย
ไปครับผมเดี๋ยวเราน่าจะต้องย้ายหมายครับหมายนี้ไม่หนาจะมี
หมายหนีไปนะ
เห็นลุงแกบอกแกลงอวนไว้เราอาจจะเอาปลาในอวนมาทำเป็นเหยื่อเป็นอะไรครับผมไป
เออคือคือ
ไปดีกว่าครับพี่น้องไป
จึดึงจึงจึดึงจึงจึดึงจึงจึดึงจึดึงจึงจึดึงจึงจึดึงจึงจึดึง
อันนั้นแจ็คสเปโร่อันนี้แจ็คอะไร
จึดึงจึง
แจ็คสันดอ แจ็คดอสัน